พันตำรวจโททักษิณชินวัตรนั้นก็เห็นว่าในช่วงที่ประเทศสหรัฐอเมริกาและทวีปยุโรปนั้นเกิดปัญหาทางเศรษฐกิจก็จำเป็นที่ประเทศในกลุ่มอาเซียนจะต้องพึ่งพาตัวเองและพึ่งพากันและกันให้มากขึ้นนะคะพร้อมกับชี้ให้เห็นแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของโลกในห้าด้านหลักติดตามรายละเอียดจากรายงานค่ะ
ระหว่างการเดินทางเยือนกัมพูชาพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้บรรยายในเวทีเสวนาศตวรรษแห่งอาเซียนความท้าทายและความหวังที่จัดโดยราชบัณฑิตยสถานแห่งกัมพูชาร่วมกับองค์กรประชาธิปไตยระหว่างประเทศเอเชียแปซิฟิกที่อาคารมิตรภาพคณะรัฐมนตรีแห่งกัมพูชากรุงพนมเปญ โดยพันตำรวจโททักษิณได้ชี้ให้เห็นแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของโลกในห้าเรื่องหลักคือการเปลี่ยนแปลงของอายุคนที่ยืนยาวขึ้นกว่าในอดีต การเคลื่อนย้ายฐานอำนาจจากซีกโลกตะวันตกมายังฝั่งตะวันออกโดยเฉพาะความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจของจีนและอินเดีย ซึ่งขณะที่ประเทศสหรัฐหรือสหภาพยุโรปเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจ บริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งในจีนและอินเดียได้เข้าไปซื้อบริษัทของสหรัฐและยุโรปเพื่อหวังผลกำไรในอนาคต นอกจากนี้โลกยังมีความเชื่อมโยงกันมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากเทคโนโลยีที่มีความก้าวหน้า การสื่อสารและการซื้อขายสินค้าเป็นไปอย่างรวดเร็ว การขนส่งและการเดินทางสะดวกขึ้น ซึ่งเทคโนโลยีสมัยใหม่ทำให้ชีวิตของผู้คนเปลี่ยนไปมาก เช่นเดียวกับปรากฏการณ์โลกร้อนที่มีผลกระทบต่อประชาชนโลกมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับแนวทางการพัฒนาประเทศในกลุ่มอาเซียนให้เกิดความก้าวหน้าอย่างยั่งยืน สามารถแข่งขันกับประเทศอื่นๆในท่ามกลางความแปรปรวนของเศรษฐกิจโลก ซึ่งกลุ่มประเทศยุโรปกำลังถดถอย พันตำรวจโททักษิณเห็นว่าผลกระทบดังกล่าวจะทำให้เศรษฐกิจโลกเติบโตช้าลง ดังนั้นกลุ่มประเทศอาเซียนต้องสร้างความสมดุลระหว่างการพึ่งพาการส่งออกกับเศรษฐกิจในประเทศ ซึ่งขณะนี้ประเทศในอาเซียนยังเน้นการส่งออกไปยังตลาดสหรัฐหรือยุโรป แต่เมื่อเศรษฐกิจในตะวันตกปั่นป่วนจะส่งผลต่อการส่งออกสินค้า นอกจากนี้ประเทศที่พัฒนาแล้วหลายประเทศยังหันมาใช้นโยบายปกป้องเศรษฐกิจของตัวเองมากขึ้น ทำให้การส่งออกของประเทศกลุ่มอาเซียนลำบากมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นทุกประเทศต้องทำให้เศรษฐกิจในประเทศพึ่งตัวเองมากขึ้น เพื่ออยู่รอดได้ท่ามกลางวิกฤตโลก โดยอาเซียนต้องร่วมมือสร้างสรรค์ความคิดใหม่ๆ เพื่อกำจัดอุปสรรคทางการค้าระหว่างกัน พร้อมส่งเสริมผู้ประกอบการขนาดเล็กและขนาดกลางหรือ เอส เอ็ม อี เพื่อสร้างเสริมผลผลิตใหม่ๆในตลาด ที่จะทำให้เศรษฐกิจในประเทศเติบโต อย่างไรก็ตามพันตำรวจโททักษิณเห็นว่าความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจจะเติบโตมั่งคั่งและยั่งยืนได้นั้น ประเทศต่างๆในอาเซียนจะต้องให้ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพและมีหลักการปกครองที่โปร่งใสเป็นมาตรฐานสากล นอกจากนี้ยังต้องมีกระบวนการปราบปรามคอร์รัปชัน การดูแลทรัพย์สินทางปัญญา เพื่อทำให้นักลงทุนเกิดความเชื่อมั่น นำไปสู่ความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจของอาเซียน ทีมข่าว DNN รายงาน